สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา ทำคอนเทนต์ที่ว่านะครับ ซื้อรถหนึ่งคันมาแยกอะไหล่นะครับ แยกอะไหล่ถามว่ามันจะคุ้มหรือไม่นะครับ นี่เราจะยกตัวอย่างจากคันนี้ก็ได้ครับ คันนี้สมมติคันนี้มีเราซื้อมาได้ราคา100,000 บาท สมมติ100,000นะครับ100,000ถามว่ารถทั้งคันน่ะเราจะมีตัวไหนที่สามารถเอาไปขายได้บ้างนะครับ ก็จะมีหนึ่งเลยนะครับ หลักๆเลย เครื่องเกียร์ครับ เครื่องเกียร์อ้าวเครื่องเกียร์ อันนี้เป็นเครื่อง 6BD นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ JCM นะครับ 6BD เกียร์ J นะครับ 6BD เกียร์ J ปกติขายกันก็ได้ 4-5 หมื่น4-5 หมื่นเราขายประมาณ 45,000ไปครับ 45,000ถ้าคันนี้100,000นะครับ100,000สภาพอย่างนี้100,000ขายเครื่องเกียร์ไป 45,000มันก็เหลือทุนเราที่จะขายต่อก็ 65,000นะครับ เอ้ย 45,000เหลือ 55,000 55,000เราก็จะขายสิ่งที่ขายได้อีกก็คือเนี่ยครับหัวเก๋ง หัวเก๋ง สภาพดีๆขายได้ 4-5 หมื่นสภาพไม่ค่อยครบกว่าแล้วแต่ว่าเราจะขายได้กี่บาทนะครับก็จะมีหัวเก๋งคืออีกหนึ่งอย่างที่ขายได้และขายง่ายด้วยนะครับ ในราคาที่เหมาะสมนะครับจะไม่ใช่ว่าแบบ หัวเขาขายกัน 30,000ไปขาย 50,000ขายปีนึงก็อาจจะขายไม่ออกครับ ต้องราคาเหมาะสมนิดนึงนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือช่วงล่างครับช่วงล่างก็คือเฟืองท้าย เฟืองท้ายอันนี้เป็นเพลากระเทยนะครับ เหมือน F ทุกอย่างแต่ว่ามันเป็นแปดน็อตเฉยๆครับ เพลากระเทยกับคานหน้า พวกนี้ก็ขายได้ครับ สองอย่างนี้ก็อาจจะขายได้สัก 25,000 25,000 100,000ซื้อแสนเป็นซากๆครับอาจจะไม่มีเล่มอะไรครับไม่มีเล่มขายคานหน้าเฟืองท้ายได้ 25,000ขาย หัวเครื่องได้ 45,000อย่างเงี้ยครับเครื่อง 45,000ก็เป็น 70,000แล้วครับ 70,000 70,000หัวขายได้สัก 20,000เป็น 90,000นะครับแล้วที่เหลือเราก็มาแยกพวก ชุดทิฟฟี่อย่างเงี้ยชุดทิฟฟี่ชุด หม้อน้ำ พวกนี้ขายได้ทั้งหมดครับชุดทิฟฟี่หม้อน้ำแล้วก็คัสซี คัสซีถ้าไม่มีเล่มก็คือตัดทิ้งขายเศษเหล็กแล้ว เพราะว่ามันจะขายไม่ได้ครับไม่มีคนซื้อนะครับ ถ้าเป็นคัสซีไม่มีเล่มก็ไม่มีใครเอาครับ ถ้ามีเล่มก็อาจจะได้สัก 40,000 50,000 60,000หรือว่าบางรุ่นอาจจะเป็นแสนนะครับแล้วแต่รุ่นไป แต่ว่ารถที่เราเอามาตัดมันเป็นรุ่นไหนแบบนั้นนะครับ ก็ใครอยากซื้อรถมาตัดก็ลองคำนวณดูว่ารุ่นนี้ สมมติเราไปซื้อล็อกกี้มา1คัน หัวมันราคาเท่านี้ ซื้อดูเครื่องเกียร์ลองไป search ในตามกลุ่มต่างๆ หรือที่เขาซื้อขายกัน ว่าเขาขายกันประมาณเท่าไหร่ แต่ว่าอย่าไปอิงว่า ของเชียงกงอะเครื่องเกียร์สมมติ 6BD เชียงกงขายแสน จะบอกว่าอู้แสนหนึ่งรถขาย200,000มาเอามาตัดจะได้กำไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ ก็ เวลาเราเอามาขายยังไง เราไม่มีทางขายได้เท่าเชียงกงนะครับ เราก็ ต้อง drop ราคาลงมานิดนึง ดูราคาตลาดที่เป็นของมือสองของไทยว่าราคามันประมาณไหน แล้วเราก็จะ ไม่ขาดทุนนะครับ หรือว่าอาจจะ อย่างน้อยๆก็มีกำไรบ้าง พอเป็นค่าที่เราได้รื้อของนู่นรื้อของนี่ในการ เอาไปทำครับ หรือว่า มันมีบางคันอาจจะมีกระบะนะครับ อันนี้เป็นโม่นะครับ มีกระบะเราอาจจะตัดกระบะขายเศษเหล็ก เหล็กรั้ว10 บาท กระบะตัดได้3 ตันก็ได้30,000อย่างเงี้ยครับ ก็ลอง พิจารณาดูนะครับ มันก็มี1คันนะมันแยกได้หลายอย่างครับ แต่ว่าตัวที่มีราคามันก็ หลักๆเลยก็เครื่องเกียร์ครับ เครื่องเกียร์ คัสซีหัวเก๋ง แล้วก็ชุดเฟืองท้าย พวกนี้เป็นหลักเลยครับ คันหน้าเฟืองท้าย พวกแหนบก็ ขายได้ครับ แต่ว่ามันก็ ต้องรอนิดนึง หรือว่าบางทีเราอาจเอามาขายจริง ๆ มันอาจจะ ขายได้ไม่หมดทุกอย่างนะครับ อย่างเช่นรื้อมา1คัน ขายไปเกือบหมดเหลือ คันหน้า มัน อย่างอันนี้ครับ อย่างคันนี้ก็ได้ครับ ยกตัวอย่างคันนี้มันเป็นหัวยาวครับ คันหน้าไม่มีใครเอาอยู่แล้ว มันแคบครับ ก็คือไม่มีใครเอาก็ มันก็ไม่มีราคา คันหน้าไม่มีราคาไม่มีใครเอาก็ไม่มี มันจะ เราก็ต้องมานั่งตัดแบบนี้ครับ ตัดเศษเหล็กไปเลย เอาไปชั่งกิโล อาจจะได้สัก100 โล100 โลได้1,000เงี้ยครับ ที่เราตัดเศษเหล็กนะครับเพราะ หรือว่า ตัว อันอื่นๆมันก็ ถ้าไม่มีใครซื้อจริงๆ เราอาจจะต้องเอาไปตีราคาเหมือนชั่งกิโลครับ ยังไงก็ถ้าใครสนใจจะมา ทำอาชีพพวกตัดรถขายก็ลอง ศึกษาดูนะครับ ว่าเพราะว่า มันก็บอกไม่ได้ครับว่ารุ่นไหนมัน ตัดเท่าไหร่จะมีกำไร หรือมันต้องดูที่ว่าของที่เราได้มามันเป็นยังไงด้วย พวกสภาพเครื่องใช้ได้หรือเปล่า ไปเอาแบบเครื่องน็อกมา เฟืองท้ายเน่าไม่มีอะไรดีเลย มันก็ตัดไปก็ขาดทุนก็มีครับเนี่ยก็พิจารณากันดูนะครับ ถ้าคิดจะทำนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ